ได้ครับ ประชาธิปไตย
สวัสดีค่ะ
ถามผมนี่ได้ครับจะถาม
ก็อย่างไรก็แล้วแต่ต้องขอกราบขอบคุณนะครับท่านที่มาให้แรงใจกันวันนี้พวงมาลงพวงมาลัยเต็มไปหมดเลย
น่ะมาได้ได้ดับอยู่นั่น
ขอขอบคุณมากอาช่วงนี้เรามาฟังบท
น้ำหนากำลังเฮ็ดโปรเจกต์ไงค่ะพี่น้อง
คือก็เฝ้าดีแต่ไหนเอาน้ำเย็นก่อนนะโอ้ย water แข็ง water ice นะโอ้ย
เพิ่นไปแล้วเพิ่นไปแล้วเดี๋ยวหน้าไม้เพิ่นซาโพด
ตายแล้วว่าตายหรอกยังอยู่อีกยาวไกลเอามันไม่ถึง
พูดไปจับไฟหน้าผุนแล้วถ่ายเลย
อืมอืม
เอาเจ้าว่าอยากได้เพื่อนนั่นลูกมืดสิ
มันบอกสองว่า มันมันเก่งกว่าหน้า
โอ้ยอย่าเอามาเด้อคุณแม่ออกมาแล้วคุณ
แม่ก็ยังกับแม่ข่อย
เอาไปเสี่ยง
ก็เดี๋ยวเสียงยังข่อยกินเหล้าขาว
ไปเด้อเขาไปหลุมใดกับไปเด้อ
ตั้งหาก
มาเบาเกิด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 ที่ตอนนี้เด้อ
ตั้งหาก ตั้งหาก
ไปอยู่โลกใดกับไปเด้อ
ถอดเกลือว่างมันได้หนัก
นาคราช
ซอยคุณแม่สุภาพไหวปู
เจ้าศรีสุโตสาธุสาธุสาธุสิ่งที่ได้กล่าวเมาอยู่บนน้อยๆกาโลขอให้มีความดี เขามาในบ้านหลังนี้ สุดยอดของแผ่นดินหนึ่งสองหกหน้าวงศาเขามาหลายๆเอาให้เต็ม เต็มเต็มจนบ่ต้องให้เงินให้เขาเต็มเต็มในการที่ยังก็สาธุ
จะพาแม่ไปสระผมอยู่ไปตูไป
มันเดิมเต็มๆครับ อินจีเนียกาปีคน
เอนจิเนียการ
น้องเมภาพนี่แหละ
อย่าไห้
น้องชายของเขาสุดยอดของแผ่นดิน
อย่าไห้เด้
ม่ให้อ้ายคอยตายไปแล้วคอยลูก
คือเบ้วะนี่
เหมือนเดิมครับเต็มเซมปอนปอนเหมือนเดิม ยังมีชีวิต ยังพอมีแรงอยู่
เออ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 เอาดีดกีตาร์ด้วยมัน
ยังมีชีวิตอยู่
โอ้
ว
FC คุณแม่พักดีเนี่ย
จั๋ว
อะไรมันจะขนาดนั้น
จั๋วจั๋วด้วย
จัว จัว
นากาศแม่ปานทักทายเจ้าเนี่ยแม่ปานสวัสดีครับ
เยาเหรอ อินจีเนียกาศหน้าเขามาอินจีเนียกาไม่ได้อย่าถามหาผม
ชาเอียงก่อน
นี่
หรือหา
เอาให้
เซ
พอดี
ถามได้ว่าร่ำรวยไหม
อ่า
เซเว่นมาหาเสียงบ่นี่
ร่ำรวยไหม
มาหาเสียงเด้
ถ้าไม่ร่ำรวยไม่ต้องขาย
มีสี่เหลือสี่แก้วจ้ะแล้ว
อย่าเกิด
แต่เดี๋ยวส่งมาอีก
ก็มาเพิ่มกันได้
เอาอันชาไต้หวันอีก
ค่ะ
หัว
ก็ได้
ค่ะแล้วชาเอาอีกชาไต้หวันค่ะ
แก้วหนึ่ง
ว่าเขายังไง
เอาอยู่นี่เดี๋ยวไปส่งชาไต้หวันมาข้าวเดียว
น้ำแข็งน้ำแข็งเขาอันหยัง
โอ้ยบัวไปทั่วบอกเขา
ไอ้น้ำแข็งเขาอันหยังกับบัวเนี่ยโอ้ย
คือบ่โทรบอกเขาส่งมา
ชาไต้หวันแก้วหน่อยมันบ่มี
วอเตอร์แข็งว่าแม่นติ
ต้องไปส่งมาไปส่งมา
โอ้ยยังค่อยแปลก
เออต้องไปส่งมา
แก้วละยี่สิบว่าติ
แม่จ้ะ
ค่ะ มันลดไหมค่ะลดแต่เมนูชาค่ะ
อ๋อมาแห้ง
เอาขันเฮาสั่งหลายสิก็ลดอีกวะสั่งหลายลดอีกวะ
มาแห้ง
มันลดสิบบาทแก้วละสิบบาทแล้วไหมคะ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นเมนูอื่นจะลดแปดบาทต่อแก้ว
เอามึงแกะมึงแกะ
เอาเอาเอาไต้หวัน เอาไต้หวันอีอันนี้อันอีกอีกอีกชุดต่างหากเด้
วอเตอร์แข็งน้ำแข็ง
จ้า
อันนี้ของพี่อีกร้อยหนึ่งคือพี่สิเอาชาไต้หวัน แล้วก็ชา
จ้ะ
ชาเขียว
ก็แต่ว่า
มีมีหยังเนี่ย
ขาย
ชา
เมนูชาเบิดเลยจ้ะ
ดีเลย
ชาเย็น ชาเขียว ชาไทย
จ้ะ
ชามะนาว
ชาไทยนี่คือหยังชาไทยนี่คือหยัง
ชาไทยก็ชานมเย็นนั่นแหละ
อ๋อ เอาอย่างละอัน
เนี่ยไปทาย
เอาชา ชา
เงาเขา
ชานม
ไต้หวัน
ผ่านเนี่ย
ไต้หวัน
แล้วก็
ชานมเย็น
แล้วก็ชาเขียว
ชาเขียว
แล้วก็
ชามะนาว มันเป็นซีชา เอาเป็นชาไต้หวันสองเนาะค่ะสิเป็นหาแก้ว
ว้า
เป็นห้าเป็นหก
อร่อยมากอร่อยนะ
ชาตะวันเป็นเป็นสามเรียบะเนี่ย
บ่อันนี้ไรของเพิ่นไงไรของเพิ่นต่างหากอันนี้ก็เอามาต่างหาก
อ๋อเออ
เอาชาไต้หวันเป็นสามเพราะว่าร่วมกับอันนี้อีกอืมโทรบอกเลย
เยาว่า กระเทยเยาว่า
น้ำแข็งพ่อวะล่ะ
เดี๋ยวหนูออกไปเอา
เพราะว่าพวกหนูต้องออกไปเอา
เนี่ยไปสักแค่ได้แล้วจบเดี๋ยวข้าน
เบาเลย ขี้ขายนี่เนี่ยเขาเจ้าอยากขายอยู่เขาเจ้าขี่มาขายแหม
แล้ว เดี๋ยวข้านจบ
เออ
คอยลังฟังเพลงอยู่นี่กำลังไล่สดอยู่นี่เจ้าคนว่าพ่อหรอกว่าข่อยอยู่หลุมไหน
เอออย่าปาก
ว่าเรื่องการแก้วหนึง
โอ้ยเจ้ากินน้ำหยังนี่
ไม่กิน
เอาก็สิบ่กินสิซื้อให้กินไหม
อินจีเนียกาศไม่เคยกิน
กินโลดสิซื้อให้เอานะเอาชามะนาวเนาะ
อืม ซื้อให้ก็บ่ยาก
เอาชามะนาวเนาะ
บ่ยาก
คือเสี่ยวเหล่าปั้น
บ่กิน
เอาเหล่าปั้นปะ
กินแต่เหล้าขาวยิ่งคนที่มีปีนเผาไว้หน่อย
โอ
บ่แม่นหน่อ้ยนะจบ
ย
เออ
มีหน้านักเรียนยันแต่ตีนักเรียนอยู่เลย
นั่นนั่น
เอาหลานข่อย
ป๋าป๋าป๋าสูนแล้วป๋าใจเย็นป๋า
ตีนักเรียนยังบาทนะ
เปียวเปียวหุ้มมากังให้เล่านี่เป็นหยังนี่เห็นบ่นี่
สุดยอดที่ดี
ศูนย์เลยนี่ตีนักเรียนยังบาทนะ
ศูนย์ก็มีค่าครับ จบไป A I S A อ่านออกคือข่อยปะ
นี่ AIS Air ภาษา
นี่นี่นี่เสีย
บ่แม่นบ่แม่นอันเครื่อง
เยาวะ
มันเครือข่ายโทรศัพท์เตี่ยจู้หวา
เยาวะ
แต่ว่า
ปวดพวกเนาะ
พอดีพนักงานเพิ่นมาขายน้ำเย็น
ปวดพวกบ่ง่วงแกง
ก็เลยได้
ห้องแม่ข่อย
อุดหนุน
จวดจ้าฟาดจวดที่ยัง
เอาลองว่าดู
อันนี้แม่ข่อย
เอาว่าดู
จวดจ้าฟาดจวด
ครบป่ะนี่
โพดโพ
เดี๋ยวไอ้นี่แม่ข่อย
บ่แม่นโพดโพดู
อันนี้แก้วหนึ่งนะ
สุภาพ น้ำวงศาจบ
โพดโพดู
อันนี้เหลืออีกแก้วหนึง
บักโม่บักแตง
จวดจ้าฟาดบึ้มพะนะ
จวดจ้าดฟาด
สี่ค่ะเหลืออีก
พานะ
เหลืออีกแก้วหนึ่งเป็นหก
สร้าง
ไม่ใช่ทั้งหมด
เมื่อเราไป
มาผม
แล้วเขาจะสิเปียวมา
เพราะว่าแม่
เหลือค่ะเหลืออยู่ค่ะเดี๋ยวไปเอา
อีกอยู่
เราเป็นแม่ข่อยจวดจ้าดฟาดบึ้ม
โอ้
ไปแล้วไปร้านแล้ว
โอ้
โพดโพบักโม่บักแตง
บักโง่บักแตง
จวดจาด
จวดจ้าดฟาด
ฟาดหยัง
บึ้ม
พะนาแม่
พานาแม่ข่อย
บอกกับบ่จบเพิ่น
บ่บ่บ่ได้
แล้วเสียเจ้าร้อยหนึงเจ้าเว้าบ่จบนั่น
ได้บ่ แม่นบ่ให้ข่อยก็มีบ่เอิ้นบ่อยาก
เอ้ยมาขอเนี่ย
พานาพานาอีหล่ะ
โอ้ยอยากไร
อีหล่ะอีหล่ะ
แล้วพี่น้องปามนะแล้วเช็ดโปรเจกต์เฮ็ดหลังคาจากบองป้ายหน้าบ้านมาค่ะเพราะว่า
อีหล่ะ อยากฟังเห็นอยู่กับตาวะ
เวลาฝนมันตกฝนตกแล้วมันสาดเข้าไปถือประตู เปียกเมิดพี่น้องเปิดก็บ่ได้
อย่างนี้เมียนายห่างแล้วก็มีลูกตู่ผมหู
เอาอิหยังก่อเพลงหยังก่อเพลงหยังก่อ
อินจีเนียกา เห็นอยู่ตามตา
ดีจิ
แม่คอยก็ร้องได้
ดีจิตาใช่นำบ่เอาเพลงอันนั้นแหม่เพลงอัน
ประมาณ
เพลงไผร้องได้เนี่ย
ได้เบิด
ได้หมดปาด
อืมบ่ได้เกิด
เอาเร็วๆสักงักงักสักงักงักว่าลองกับสักแล้วเบิ่งดูพี่น้อง
บ่ได้กิน
<laughs> ลองว่าเป็นกะว่าโลดโอ้ยจังว่าเสียงอีหยังแม่
เอาไปกินสบอ
เอาเร็วๆเร็วๆสักงักงักก่อน
อืม
จะลองว่าเป็นกะว่าโลด
บ่ให้
นี่มาขีดตัวหนูว่าลองเป็น เอา
สักงาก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 เอาไปกินสบอข้าไปกินสบอสักงากสักงาก
เพลงผู้ใด
บ่เสียววังนั้นไปสักพร้อม
โอ้ย
เดี๋ยววังนั้นไปสักพร้อม
คือเฮ็ดแห้งเนี่ยจับกล่องอยู่ไหม
บัก สักงากสักงากข้าไปกิน จบครับ
เรียก
อินจีเนียร์การเสียงก่อนครับ แค่นี้ครับ โอเคเดี๋ยวจัดให้
รายงานตัวครับเอารายงานตัวแบบทหารดูเอา
อินจีเนียร์การเสียงก่อนครับ จบรอหนึ่งพันหนึ่งหน่วยรบหน่วยแรกของกองทัพบก
เออ
ของแท้ของกองทัพบก
เออ
คนหัวเจงเข้าประกล้าศรายงานหรอก
เออ
ตำรวจจับหัวสูเลย
พอดีว่าจำมื้อนี้ล่ะฟ้ามาดว่า
บอกกันมา
เออ
บอกว่ามหาประกาศสีแหงโคตรโดยจบ
เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู
สักงักงัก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 ขับไปกินสบอบอที่เบิ่งมันเนี่ย
เออ เพียงผู้ใดน้อนี่เนาะ
มันมี โอ้ย
ขับไปกินสะบอนี่แหม
บอเนี่ยอยู่ซื่อๆอีหลาอยู่ซื่อมันมี S I A O ข้างหลังมัน
เอาลองเลยเพลงเดียวเนี่ยบ่จบ
ประมาณนี้
บ่จบซ้ำสักงักๆน่ะ
เออว่าจบดิ
โอ้
สักงักงักสักงักงักขับไปกินสบอ
ยังอีกวันนี้เออ
บอกมัน
มิสซิลี
ถาม ว่ามีซีรีส์โยเธอนี่แหละอินจิเนียร์กาศ
เอนจิเนียร์กาด
ยังมีชีวิตอยู่
เอนจิเนียร์กาดสีแห่งโคตร
อินจิเนียร์กาศสีแห่งโคตร
โอ้
จบหน่วยรบหน่วยแรกของกองทัพบกร้อนพัน
อ่ะพี่น้อง อ่ะคลิปนี้เอาไว้สำนีสักก่อนเนาะ
ลบอลันสิบสองเดือน
ค่ะค่ะค่ะเข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะ
ทำงานอยู่ในเวียงในวังตั้งหาก
เอาจบคลิปค่ะ จบคลิปค่ะ บ๊ายบาย
เอาคือคือว่ากล้าจบเสีย
เอาบ๊ายบายก่อน
ไปกล้าจับ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย